แปด ข้อดีจากกาแฟมีประโยชน์กับร่างกายอย่างไรบ้าง ข้อแรกกาแฟช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดรวมไปถึงโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากว่าในกาแฟมีสารต้านการอักเสบทำให้การอักเสบของหลอดเลือดนั้นลดลง แล้วก็ป้องกันอาการเหล่านี้ได้ค่ะ ข้อที่สอง สามารถที่จะช่วยป้องกันโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ค่ะ เมื่อดื่มกาแฟเข้าไปจะมีการกระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมามากขึ้น ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ ข้อที่สาม กาแฟทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่า ข้อสี่ กาแฟช่วยลดอาการเมาค้างได้ด้วยนะคะ ข้อที่ห้านะคะ อันนี้มีประโยชน์กับสมองค่ะ ช่วยป้องกันโรคพาร์กินสัน แล้วก็โรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้ ดังนั้นกาแฟก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายทำให้ป้องกันสองโรคนี้ได้ค่ะ ข้อที่หก กาแฟสามารถที่จะช่วยเสริมในการลดน้ำหนักได้ค่ะ เพราะว่ากาแฟจะไปกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายให้มากขึ้น ข้อที่เจ็ด ในกาแฟนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงมีแร่ธาตุแล้วก็วิตามินต่างๆนะคะ ข้อที่แปดนะคะ ในกาแฟนั้นมีความหอมใช่ไหมคะ เมื่อเราได้กลิ่นเราก็จะรู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายมากขึ้น ลดความเหนื่อยล้าแล้วก็ความเครียดสะสมได้ เนื่องจากว่าในกาแฟนั้นสามารถที่จะไปกระตุ้นสารโดปามีนแล้วก็ซีโรโทนินในร่างกายได้นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากแปดข้อนี้นะคะ ก็ยังมีงานศึกษาวิจัยอื่นๆกำลังตามมาเพิ่มเติมค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ